มาค่ะ กินอันกาแฟดำอันอยู่ท่าเรือกับเอื้อย Tutaphafan
Komen samen hier om twaalf uur nog hoor. Heb je ook koffie gedaan?
ท่าเพิ่นเอาเรือลงน้ำจ้ะ แต่ว่าของเอื้อยนี่มันสิเป็นตอนออกบ่ายๆเลยว่าก็ต้องท่าเนาะค่ะเนาะ
Heb je nou al zo'n
กรุ๊ปมื้อนี้ที่เพิ่นเอาเรือลงนี่ประมาณ สิบสาม คนค่ะ เอื้อยก็มานั่งอยู่ข้างนอก เอื้อยก็บ่ได้ยุ่งนำเพิ่นดอก เพราะเอื้อยซอยแต่เพิ่นบ่ได้ พี่นาดีเอื้อยก็ไปเบิ่งอันกับแฟนเอื้อยแล้ว อันท้องเรือก็เปิดแล้ว เอาลงก็ถ้าเบิ่งว่าถ้าน้ำมันรั่วประมาณห้านาทีก็เพิ่นก็เอาขึ้นมา แต่ว่าถ้ามันบ่ซึมบ่รั่วเพิ่นก็เอาลงเลย เห็นแฟนเอื้อยเว้าให้ฟังเด้ค่ะนี่ เอ้า อันนี้ก็เลยมานั่งท่าอยู่อัน นี่บ่ค่ะ เบิ่งธรรมชาติไปนำเนาะ
Goed voor de vogels.
อืม เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า